ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงวันที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ถ้ามันเข้าไปตีอะต้องเข้าไปเลย
ไม่โดนเลย
ยื้อไว้ไม่ต้องลง
พี่รออยู่ไหนพี่รอ
เราเพื่อนมันแคร์กัน
เฮ้ยมันจะเข้าป่ะมันจะเข้าป่ะเห็นรถมันจะเข้านะมันจะเข้าป่ะน่ะ
ถ้ามันเข้าเราก็ต้องไปตีนะ
พี่รออยู่ไหนพี่รอ
เบลล่างเนี่ย
ไอ้รีบมาพี่รอไม่ทันแล้วไอ้เนี่ยมันเข้าวง
มันเหมือนจะเข้านะ
ครบแล้วพวกกูมาครบแล้ว
กูลังไปกูลังไปกูลังไปเขาเลย
อันนี้กลัวแบบดีดไปเหี้ยเดี๋ยวเผื่อพลาดอีก
จัดเข้าไปเลย
ผมต้องเอารถไปให้พี่แวนอีกคันนึง
กูได้แล้วรถอ่ะมึงเอาเลย
รอที่นั่งสมาธิรอตรงนั้นอ่ะ
เรามีใครยังไม่อยู่ตรงเครื่องบินปะเครื่องบินสีส้มอ่ะ
เอาปืนไปคัน
มีคนมารับก่อน
เข้า
ไปเอาแล้วต้องเล่นนะ
ต้องเข้าต้องเข้าเพื่อนต้องเข้าฮัลโหลต้องเข้าต้องเข้า
ตัวไฟไปดีตัวไฟอ่ะ
มากันยังมากันยัง
เข้ามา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 ให้หมดเข้ามาให้หมดเข้ามาหมดมีใครเหม่อปะเนี่ยเข้ามา
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
เอากูไม่ได้อีลิทมาเอากูไม่ได้
โฟกัสเสียงพี่เฉินไปหลังนะ
ไอ้แหนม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 วิ่งมาตรงกลางแหนมแหนมแหนมวิ่งขอบแหนมวิ่งมาตรงกลางแหนม
รถตู้อยู่ตรงหน้าวงนะไอ้
มันตกเหมือนกันนะ
มีเข้ากลางมีเข้ากลาง
เห็นนะ
ซื้อจุ่ม
ไอ้คันขับอยู่อะ
จุ่มมึงสามคน
ถามนะ
มันตกเหมือนกันนะขวามือคนเดียว
ไอ้เพื่อนเราโฟกัสลงตรงเพื่อนได้ปะตรงเพื่อนที่มันตกอ่ะโฟกัสเพื่อนที่มันวิ่งอยู่ได้ปะ
ตกขอบวงไก่จัดว่ะ
วิ่งมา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 
พี่โอ๊ตมึงต้องปาเปิดก่อนนะพี่โอ๊ต
รถปาเปิดดิมึงปาเปิดดิมึงปาแค่ให้
ได้ได้ได้
จัดวิ่งมาจัดวิ่งมาจัดวิ่งมาเฮ้ยฮัลโหลมาโฟกัสตรงไอ้แหนมได้เปล่ามาโฟกัสตรงไอ้แหนมได้เปล่า
ผมยังไม่ได้เลยนะพี่ยัง
มารวมตรงไอ้แหนมได้เปล่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครมีเปล่าใครมีกดกอดได้ใครมีกดกอดได้
ให้พี่เปิดให้พี่เปิด
อะไรไอ้เกอร์มี
ผมอยู่ที่ผม
ไอ้ชุบไว้ให้เซอร์กดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรากดตอน
เตรียมเตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะโฟกัสตรงเพื่อนลงจอดโฟเอ้ยไม่ใช่ดิโฟกัสตรงไอ้แหนมตรงไอ้แหนมมาวนรอวนรอวนรอ
เล่นเลยเล่นเลย
มันเซ็ตต้องเฟอร์แดงนะเว้ยเฮ้ยใคร
จอดบนเนิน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 มาจอดบนเนิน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 
จอดบนเนินจอดบนเนินขึ้นไป
สวยเพื่อนสวยสวยมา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 เซ็ตลงมาเซ็ตลงดิ
ไอ้บัสไอ้บัสถอยหลังไอ้บัส
เฮ้ยรับเพื่อนให้ว่างเลยเว้ยอย่าทิ้งกันนะเว้ยอย่าทิ้งกันนะเว้ย
อย่าเพิ่งด่านะอย่าเพิ่งด่านะฟังอย่าเพิ่งด่านะ
ปืนมันล้มนะปืนมันล้มปืนมันล้มปืนมันล้ม
ไหนพี่
กลางไฟปืนมันล้มกลางไฟปืนมันล้มนะ
วัดผมลงไปยิงอีกนะ
ไอ้ฟังนะโฟกัสแค่เสียงปืนเป็นหลักนะให้ปืนพูดในวอลนะโอเคบ้างใครที่สั่งไปก็พูดใน
ถ้าพี่ลงบอกนะผมลงแก้พี่นะพี่แวนดีป่ะ
โอเคโอเค
แก้ขวดมาผมโทมัสนั้นเล่นเลย
น้อยสามน้อย
ถามถึงเวลา
เฮ้ยเราเข้าก่อนได้เอ็มพียังไม่มาขึ้นมาหน่อยขึ้นมาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมึงถมเลยมึงถมเลยถมเลย
กูปาเปิดนะกูปา
ของกูรถบีเอ็ม2นะกูรถบีเอ็ม
ถมเลยกระจายขึ้นมากระจายขึ้นมาอย่ากระจุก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 เพื่อนขอลูกแก้ขอลูกแก้ขอลูกแก้
ลูกแก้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 
หลังบ้านเรามันลงหลังบ้านเรามันลงหลังบ้านเรามันลง
แก้หลังบ้านไปเซ็ตจุ่มนี่ตรงหลังเข้านะ
ทิ้งศพนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
บ้านบีสี่บ้านบีสี่บ้านบีสี่นะบ้านบีสี่
เอ็นมาจุ่มหลัง
บ้านบีสี่บ้านบีสี่ไอ้ดีลงหลัง
ศพมาศพมาศพมาเพื่อนเอาศพมาเล่นไหวเล่นไหวเล่นไหวเอาศพมา
เชิญเชิญบอกเพื่อนหนึ่งศพเชิญบอกเพื่อนหนึ่งศพ
มันมาจุ่มอยู่นะมันมาจุ่มนะ
โยกศพมาซ้ายได้นะ
ปืนอยู่ไหนวะ
ขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อยไอ้เจ๋อโยกศพมาซ้ายปืนมาซ้าย
ไปแล้ว
เอาศพมาซ้าย
ไม่เปิดวง
ปืนมาเล่นหน่อยปืนขอเยี่ยมพี่ลูกนึงซ้าย
ไอ้เหี้ยมาที่อะไรกู
ซ้ายฟังผมมาคุมซ้ายมาคุมซ้าย
กักไหนกักไหนขอบ้านหน่อย
ไอ้กักซ้ายฟังกูกักซ้ายกักซ้ายลงกักซ้ายลงลง
ซ้ายกักซ้ายลง
หน่อยปืนชุบไว้หน่อย
ตรงกูบ้านมันตายเยอะๆเอาศพมาตรงที่มันเยอะๆมันตายเยอะเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมโยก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 คนเยอะคนเยอะโยกโยกไปเลยโยกไปเลย
ใจเย็นๆตัวกูกดวอตัวกูกดวอ
อย่าหลุดอย่าแหลมไปบ้านมันนะอย่าแหลมไปบ้านมันนะ
เฮ้ยเอาปืนมา
น้องฟานน้องฟานมาซ้ายน้องฟานศพมาซ้ายน้องฟานศพไปซ้ายน้องฟาน
โอ้ย
แล้วไหวแล้วไหวแล้วบอลกูไหวแล้ว
มันล้มปืนบ้านมันล้ม
บ้านมันแตกนะบ้านมันแตกนะบ้านมันแตกนะ
ปืนบ้านมันล้ม
สวยแบ่งมาเติมกลางหน่อยแบ่งมาเติมกลางหน่อยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะอย่าบอลถอยเยอะ
เชิญขอพูดหน่อยขอพูดหน่อยเอาปืนมาคุมศพหน่อยสองคน
เอาปืนมาคุมศพเอา
ไปกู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 ไป
หลังบ้านมาตามตรงกลางหลังบ้านมาตามตรงกลาง
โอ้ยเอา
ตายกูได้ปืนกูได้ปืนหนึ่งกูได้ปืนหนึ่ง
โอ้ย
ปืนอันนี้ปืน
มาถึงเวลากูกดรองเท้าละไอสัตว์
เฮ้ยมึงต้องถือศพมันมึงถือศพมันมึงวางศพมันไม่ได้
รองเท้าค่ะมาแล้ววู้ฮู้
มันรู้เยอะมันรู้เยอะบ้าน
พี่โจผมไม่ได้กัน
ไหวเพื่อนไหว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 อย่าอยู่ตรงกลางพออย่าอยู่ตรงกลางพอ
บ้านมันแตกนะ
ตรงกลางพออย่าอยู่ตรงกลางพอเอาศพมาช่วยโยกศพมาโยกศพมาโยกศพมาอย่าลุกปิดเยอะโยกศพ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 ปิดดิปิดดิปิดด้วย
มาปืนไปจุ่มมาถึงปืน
โยศพมาจากรถ
เฮ้ยเอาศพออกมาจากรถได้ไหมอย่านัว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 เอาศพออกมาจากรถ
ถือไม้หน่อยเพื่อน
เอาศพออกมาจากรถก่อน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 
มาจุ่มวงหลังนะมาจุ่มวงหลังนะเพื่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนไปอยู่ไหนพี่ไป
ที่เราลงที่เรา
โยกศพมาโยกมาแกเพื่อนมาเราไล่แกเพื่อนด้วย
อยู่ไหนวะ
เอาศพมาใส่เอาศพมาใส่อีกเอาศพมาใส่อีก
ขอพูดหน่อยได้ปะทำศพเป็นสองวงได้ปะทำศพเป็นสองวงได้ปะ
ไปแบ่งให้โหช่วยทำศพสองวงหน่อยช่วยทำศพสองวงหน่อยไหวไหวมันปิดไม่เยอะ
มาตรงใกล้ๆรถเนี่ย
นี่เรามีปืน
สองวงเล่นศพสองวงเล่นศพสองวงเอาศพไปหน่อยเอาศพดึงไป
นี่มานี่มานี่
ปืนลงบ้านมันกระบอกนึง
รู้ไหมยิงหมดเลย
ช่วยกันดึงศพหน่อยช่วยกัน
ทะลุมานะทะลุมาเลยวงนะมึงต้องถือศพต้องขยันถือศพหน่อยไม่ขยันถือศพหน่อยนะถ้าขยัน
ปืนอยู่ไหนวะ
ฟังไม่ต้องไกลมากแค่สองวง
ถือมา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 
ศพมาศพมาเพื่อนศพมาไหวเอาศพมาโฟกัสแค่ศพพอไหวแล้ว
ปืนขึ้นพี่เหลืองพี่ไปปืนขึ้นพี่เหลืองขึ้นพี่เหลืองขึ้นพี่เหลือง
ปืนนะกูวิ่งปืนนะกูวิ่งปืนนะ
สองตัวนะสองตัวนะสองตัวนะหลัง
โอเคโอเคโอเค
ชุบเพื่อนด้วยตรงกลางชุบเพื่อนด้วย
ไม่ได้เยอะเพื่อนอย่าหลุดหน้าเยอะนะเดี๋ยวแค่
เอวอยู่ไหนเอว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 อยู่ไหนเอว
ถอยอยู่ถอยอยู่
จะถอยใช่ปะวิ่งจับนะ
ถอยเลยถอยมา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 ให้มันหา
มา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 
รองเท้ามาคนนึงหลังบ้านเห็นไหม
เฮ้ยตอนนี้เราได้เปรียบนะให้มันวิ่งมาหาเรานะมึงวิ่งกลับมารวมศพได้นะ
หน่อยเป็นมีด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 
ฟังกูแป๊บนึงฟังแป๊บนึงมึงซ้ำตัวที่วิ่งมาจะเอาศพนี้ซ้ำ
ใช่ใช่ไม่เราเล่นรอได้ไหม
ขอเบรกมาเลยขอเบรกมาเลย
เราเล่นรอได้ไหมเราเล่นรอได้ไหมเฉินเราเล่นรอเราเล่นรอเฉินชนะแล้วเนี่ยเล่นรอเล่นรอเล่นรอ
ปืนแก้ปืนหน่อยปืนแก้ปืนหน่อยไม่อยู่ตรงกลางศพมาทีละศพหมดแล้วเอาศพมาทีละศพมันหมดแล้วเอามาทีละศพ
ยิงนะยิงให้ตกไปบีซียิงให้
เดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวไปพร้อมกัน
อย่าดันไปหลุดนะเพื่อนอย่าดันไปหลุดนะเดี๋ยวดันไปหลุดโดนนะ
ไม่ไอ้ฟังนะเดี๋ยวตัวขอบวงผมเก็บให้ผมกำลังไล่เก็บให้อยู่ใจเย็นเดี๋ยวชุบเพื่อนให้
ใจเย็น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 อย่าลงอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะอย่าลงเยอะ
อยู่ในไฟกลางก็บอกหนึ่งเห็นแค่ก็บอกเดียว
ไปโดนตรงไหนวะไป
พร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เพื่อนโดนซ้ำซ้ายอ่ะ
ไอพี่พาปืนพี่พาปืนบุกได้พี่พาปืนบุกได้แบกคนไปบุกได้อย่าให้มันดันเข้ามาแบกคนไปบุกได้
ไม่ต้องบุกเลยไม่ต้องบุกเลย
ปืนพาบุกไหนบ้าปืนพาแบ่งไปบุกหน่อย
ปืนซ้ายอยู่หลังอา35ไอ้อา35คันนึงไงเห็นป่ะเห็นป่ะปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้าย
ใครว่างใครว่างมาศพดิใครว่างมาศพดิ
ปืนเกิดนะปืนเกิดปืนเกิด
ไม่ต้องบุกก็ชนะแล้วนะ
เอวตายป่ะเอว
มาครับขึ้นมาหน่อยครับ
ผมขึ้นอยู่ผมขึ้นอยู่
พี่ไปพี่ไปปืนมันล้มพี่ไปปืนมัน
ทะลุไปเพื่อนนะกูทะลุ
ไอ้กูเราไปซับปืนให้
ปืนอยู่ซ้ายหลัง
ปืนล้มอีกปืนล้มอีกสองเลย
ไป
เฮ้ยเอามันให้หมดดิกูได้เพื่อนนะกูได้เพื่อนกูได้เพื่อนกูได้เพื่อนหมดเลยกูได้เพื่อนหมดเลยได้เพื่อนนะได้เพื่อนนะ
ปืนให้เราจับหยิบปืนหน่อยหยิบปืนหน่อย
กลับบ้านกลับบ้านมากลับบ้านมากลับบ้านมาใครไม่เกี่ยวกลับบ้านมากลับบ้านมาปล่อยปืนไป
ไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป
ยิงให้เราแป๊บนึงเนาะแม่งปืนอยู่ถังระเบิดตัวนึง
โจอยู่ไหนวะโจ
ทุกวันไม่รู้ไอ้ควายไอ้ตั้มไอ้โง่ไอ้เหี้ยไอ้ขยะไอ้โง่
ไอ้หัวเหลืองนี่ไอ้ที่ด่านี่เนี่ย
หาดิ
เพื่อน
ตัวลอยตัวลอยฟ้าคนนึงตัวลอยฟ้าคนนึง
เกิดมันเข้ามาคน
อยู่กองขวากองขวากองขวา
โอ้ยิงโคตรยากเลยอ่ะเวลาไกลๆอ่ะโคตรต้องเป้าเหลี่ยมว่ะ
ทำไมมือปืนมันกากจังวะไอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยววันนี้ได้ควายสองสามกี่รอบกี่รอบก็แพ้ไอ้เหี้ยควายขยาย
ไอ้สัตว์
มึงด่ากันมันยังวะไอ้เหี้ย
รัวหน่อยพี่จุงรัวหน่อยพี่จุงรัวหน่อยพี่จุงรัวหน่อย
เฮ้ยตอมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยตลอแม่งเช็ค FPS มาแยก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 เลยเพื่อนแยกเลยสวยมากเพื่อนขนลุกขนลุก
พี่
เดี๋ยวเพื่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยโดนหิ้วเป็นไรพี่ขนลุกเป็นไรพี่
ว่าแล้วพี่แมนไปยืนแช่ฟังมันยังไม่ได้ด่าสักคำ
โดนยี่วะพี่แมนโดนยี่วะ
ไม่โดนจริง
ไม่ได้เปิดชุบไว้
ว่านะรอบหน้าต้องคุยเรื่องกฎชุบไว้
เราไม่ได้เปิดชุบไว้กับโต๊ะ
ไวไม่มีจริง
เราคุยกันก่อนเมื่อกี้มึงยังไม่ได้คุยกันเลย
มันนะพี่แมน
โกโก้โกโก้ไปเอา JTB แล้วนะโกโก้
ได้เล่นอยู่
ไม่ฟังผมแต่เราเช็ดสวยเราแต่เราเช็ดสวยเราแต่ว่าจังหวะเปิดอะแค่มึงวิ่งกระจุกกันเกินไปเว้ย
ตั้งกลับไปเอา JTB แล้วนะโกโก้
เยอะตีเจ็ดจริงว่ะตีไม่เยอะ
ไม่
อีดิไหนอีดิ
โหลขอพูดหน่อยนะเมื่อกี้ไฟตอนต้นเราเปิดเอ้ยระวัง EMP ช้าไปนะมันลงหลังเราอะ
รถเราอยู่ไหนวะ
ไม่อันนั้น
มันลงตรงนี้มันลงหลังเรา
พี่บัสอยู่ไหนพี่บัส
ไม่พี่ว่ามันวางช้าไปไม่หลุยเมื่อกี้
หมายถึงว่าตอนแรกเราไม่ได้วาง EMP กันนะมัน
โดนเก็บเยอะด้วยเมื่อกี้
เข้าใจ
อยู่ไว้นี่นะ
ไม่แต่ตอนนี้เราไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวโดนวงถอยมาลงที่เดิมมาลงที่เดิมมาลงที่เดิมเดี๋ยวโดนวง
ไม่หลุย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 ไอ้หลุยไอ้หลุยมาลงเสาแดงดีกว่าหลุย
แดงเหรอ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยขวามาขวาเนี่ยมาขวาเนี่ย
จัดต้องของหน่อยดิจัด
พี่แวน
เนี่ยมาขวาเนี่ยมาขวาโล่งๆเนี่ยตรงไหนก็ได้เนี่ย
เครื่องบิน
เสาเนี่ยเสาแดงก็ได้เสาแดง
ไม่ครบนะเพื่อนตาย
เครื่องบินส้มปะล่ะเครื่องบินเหลืองปะล่ะเนี่ย
เอายังไงพี่ไอ้ตรงที่เข้าไป
เนี่ยเสาแดงเนี่ยเสาแดงเนี่ยเสาแดงเนี่ย
ไม่ค่อยบอกสภา
เขาเปิดกูดาวนานเขาเปิดกูดาว5 ทีมั้งไม่5ก็10 นาทีอะ
เจออยู่ไหนเจออยู่ไหน
ไอ้มึง
เมื่อกี้ถ้ารู้ว่าจะชนะ
จุ่ม
ถ้ารู้ว่ามันมาจุ่มอะดึงไปสองศพได้นะ
จุ่ม
คือเมื่อกี้
มันแตกเลย
คือพอมันมาโหม่งเยอะอะมึงช่วยกันเอาศพออกเว้ยเพื่อนไม่ใช่ไปลุมปิดเว้ยมันเล่นยากเว้ยลุมปิดอะ
ปีแจก EMP ไอ้แจกนี่เซอร์เลย
ขอของหน่อยพี่
นี่ดิมาดิมาลงตรงเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยกูเผลอ
ไอ้เฉินมึงมาถือ EMP อันหนึ่งดิเฉิน
มีผมวางอยู่
อยู่ตรงนู้นตรงนู้น
ไอ้สัตว์กูเผลอเข้าวอร์ดีเอ็มเฮดไปแล้วกูพูดเหี้ยไอ้เหลี่ยมไปหลุดใจเขาเฉยไอ้เหลี่ยม
ชุบไป
เข้าวอร์มันเฉยเลย
ได้
ปะไม่ต้องแย่งกันเล่นได้ไหมมันชุบตื่นอ่ะเล่นทีละคน
เจอต้องบอกอย่างนี้เว้ยเจอมึงต้องให้เพื่อนถือศพมันไว้ติดมือเลยเว้ยไม่ใช่ไปการไปกองเว้ย
ใช่มัน
เห็นไหมถ้าเราได้เยอะเราต้องวิ่งก่อนเว้ยเราต้องวิ่งก่อนเว้ยเราต้องวิ่งให้ตัวที่หม่งอ่ะมันลงมาให้หมดก่อนอ่ะเก็ตไหม
ไอ้ปืนมันเล่นใกล้ไฟนะเมื่อกี้ใกล้
ใช่แล้วพอตัวที่หม่งของมันหมดอ่ะมึงค่อยวางเว้ย
แต่เมื่อกี้มันหม่งหมดแล้วแต่บ้านอ่ะเราแย่งกันเล่นเกินแบบถ้ามันหม่งอ่ะดึงออกก่อนเลยมัน
มึงต้องถือเว้ยมึงต้องถือกันให้หมดอ่ะ
เกิดเจอมาไป
ถือมาเลย
กูก็ว่ากูกดรองเท้าผมบอกอยู่แต่ว่าเพื่อนมันแบบหูดับเว้ยตอนนั้น
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะกูยินเสียงด่าอย่างเดียวเลยนะไปกันละ
ถ้าเพื่อน
ไม่ตอนผมด่าคือมันไฟมันคืนไปแล้ว
มึงเข้าใจภาพใช่ป่ะมันจะลงมา
พี่ใบแต่ปืนมันเล่นใกล้ไฟมากเลยนะไม่ไปไหนเลย
เขาอยู่ในไฟ
มันเสียไม่ได้ลงหลังบ้านเราอ่ะ
มันจะมีตัวหนึ่งลงมาแก้ผมกดสองกระบอกมันแก้แล้วผมโดนกระบอกแก้
ปืนแล้วมันจะเล่นแค่ในไฟอย่างเดียว
พี่เจอเมื่อกี้นี้ผมไปไฟไม่ทัน
พี่จุ่มหลังเลยพี่จุ่ม
พี่เจิร์กสวัสดีพี่
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
โอ้ยเฉินได้อย่างเดียวเลยอ่ะเฉิน
เกอร์มึงจุบกี่คนไม่แก่
อะไรเพื่อนมันกลืนแล้วเพื่อน
ไม่ผมไม่ได้จุ่มเพราะว่าผมชูไปอยู่ที่ผมเลยลงไปเปิด
ไม่พี่บูมพี่ปอดอะจุ่ม
มีใครจุ่มบ้างไม่แก่
เฉินเราหยอกเล่นไม่ได้เลยเหรอ
พี่บูมพี่ปอดจุ่ม
ไม่ผมจุ่มรีได้นะบ้านมันไม่ใช่บ้าน
เกิดเนี่ยไปจุ่มผมเกิดมา
จุ่มอีกนะจุ่มไปเรื่อยนะมึงจุ่มไปต่อเลย
เดี๋ยวกูไปจุ่มด้วยเดี๋ยวมีคนมาเอาชูไปไหม
ไอ้ชุบไวนี่มันเปิดทีมันได้50คนเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันพี่
ฟิวเปิดฝาละแกงปะ
ใครแยกมันปะ
หลุยโทษถามโค้ด
เปิดไปอะ
ไม่ได้เปิดเลยชุบไฟโค้ดไม่มีเลย
ไม่ผมมาไม่ทันพี่
ก็ชุบไฟอยู่ที่กู9อันระเบิดอยู่ที่กู10กว่าลูกอ่ะ
ตอนนี้เราเคลียร์ไม่เราเคลียร์ฝั่งเราเราเคลียร์ของเคลียร์อะไรให้พร้อมก่อนตอนนี้
ใครไอซัมเมอร์อยู่ไหนอะ
ไอแชงมึงปาลูกเปิดนะของเราอะโอเคป่ะมึงปาลูกเปิดนะแชง
ได้ไม่กูปาตะกี้พอมันเยอะใช่กูปาไปมัน
มึงปาทิ้งมันใกล้เลยถ้ามันจะชนอะ แต่รอมันถึงถ้ารอมันถึง
แต่ตอนเปิดขอรถนัวนะไม่รู้เรื่องเลยใครจะกลับ
มันหนักลูกแก้เลยพี่หอมมึงต้องแก้เพื่อน
ไม่มึง
กูคอต่อกันดีมากนะเมื่อกี้
พี่โฮปกับไอพี่แชงมาคุยพื้นดิพี่
เพื่อนเราคอมโบกันโหดป่ะเพื่อน
คุยพื้นดิสองคนอ่ะมาคุยพื้น
ไอเหลี่ยมวอนัวเท่ากับอะไรเหลี่ยม
วอนัวเท่ากับชนะวอนัว
กูมาผิดที่
พอไม่นัวแพ้นะบอกเลย
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง calling this band มันทำซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียที่ฟรีวันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึก happy.